เอาข้าวโพดจี้ก็ได้ โอ้ไข่ลูกพี่ลองไข่ลูกไหมคะ
อิ่มนะดิ
อิ่ม อิ่มแล้วบ่ สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี แวะซื้อขนมเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาออกมาจากตาดอันนั้นเนาะจำปี
เอาหน่อย
เฮาก็สิไปตาดตะยึกเสือพี่น้องครั้งแรกเด้อบัดนี้เท่าไหร่เอ่ย
พอดีเป็นสาวค่ะ
เศร้าพันกีบนะพี่น้องแวะซื้อ ไป เดี๋ยววันเอาเหรอ
ใช่ ยังอิ่มอยู่เลย
ยำไปน้ำทาง
ข้าวโพดก็ได้
คนละเม็ด คนละลูก คนละฝัก
จิ้มแข้วไปเมื่อกี้นี่
ยังยัง ยังติดอยู่คือกัน
<laughs> จิ้มยากกันเนาะแก้ว
กัน
ได้ขับรถบ่ได้กินดอก กูบ่ได้ขับพี่
เรา
เออ
แหละ
ข้างในนี้มันเป็นอะไร
พี่ลองดู ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
มันคือบ่มีอิหยังวะ
ก้อนละ อ่าสองบาท อร่อยบ่
อืม
อะไรอีกแล้ว
อยู่นี่อยู่เป็นเมืองปากซ่องเนาะพี่น้องเมืองปากซ่องแขวงจำปาสักเนาะ
แซ่บ มาก ช่อง
พากันกินข้าวแล้วพี่น้องแล้วก็
อืมอันนี้อ่ะ
กินข้าวแล้วก็ออกเดินทางต่อ
ออกมา
อ่า มันทอด
โอ้ปีใหม่กินไม่ได้เด้อ แข็งขนาดนี้
พี่ต้องเคี้ยวป้อนแล้วล่ะ
<laughs>
อืม
<laughs>
ยำยำยัมมี่ยัมมี่ อืม
เอาแม่เช่น
เอาเลยพี่ ไปยังบ่หิวเลย ช่วงนี้เป็นอันอัน
ไปไปที่สะเราต้องทำเวลาแล้วนี่
ไป
ไปพี่น้อง
ยัดเข้าไปหลายอย่างแหละ
มาเดี๋ยวปีใหม่ถือเองจ้ะ เติมพลังงานก่อนเนาะก่อนที่สิเดินทางไปต่อ
แล้วแต่พี่เลย
ปีใหม่จะเอาพัดลมพี่เอาแอร์บ่
จะเอาเนี้ย
พี่จอนเอาห้องแอร์บ่ พี่น้องตอนนี้เรากลับมา บ่ทันได้ฮอด
พี่จอจะเอา
อันน่ะน้ำตกสำเนาะพี่น้องน้ำตกที่เราสิไปสุดที่สอง ข่อยเอาห้องพัดลมห้องหนึ่ง
เอาพัดลมก็ได้นะ
หรือว่าจะเสียพัดลมหรือเอาแอร์
พัดลมซะเพราะว่ามันช่วงสีหนาวกลางคืน
เออพี่จอนเอาแอร์คนเดียว
พัดลม เพราะว่ารอบที่แล้วมาแค่พัดลมก็เย็นแล้วอ่ะ
อ๋อเอาห้องพัดลมสามห้อง
แล้วต้องเอาธรรมชาติใช่ไหม
<laughs> ห้องแอร์มันสิตกอยู่ประมาณคืนละสามร้อยเนาะพี่น้องถ้าห้องพัดลมก็สิตกอยู่ประมาณสองร้อย
เนาะ อันนี้ยังร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
อ่ามันสิมีค้างคืนกับชั่วคราวเด้
กลางคืน
เออชั่วคราวแสนห้าค้างคืนสองแสนห้องแอร์
อ๋ออันนี้ชั่วคราวเนาะ
จองห้องก่อนเนาะพี่น้องจังอันนี้
อ่ะอันนี้ให้จะบอก
เออห้องพัดลมเบอร์สาม
โอ้มันสอง
จักบาทเหรอ
อ่า
ไม่ใช่
เท่าไหรวะ
เอ๊ะไม่ต้องเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการเอง
สามแสนหก
สามแสนหก เอา
ขอบคุณค่ะ
สาม
ขอบคุณครับอาจารย์
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอ้
สาม
เอานี่ก็ได้ เอาก็ปีใหม่ก็ได้อ่ะ
นี่นี่นี่
<laughs> สปอนเซอร์นะพี่น้อง ขอบคุณพี่จอนนี่ที่จ่ายค่าอาหารและก็ที่พักให้
นะครับ
ไม่ต้องขอบคุณเนาะ
นะคะ
ขอบคุณที่พาเที่ยว
<laughs>
ครับ
มันหนาเลยเนี่ย
ข้างหน้า
เอาไฟเสียของไรเลือกเอาเด้อ เอาของ
โอเค
ของอะไรก็ได้
ยังหัน เอ สามบ่
อืม
สามเอ
ไป พี่น้อง เอาของไปไว้ก่อนเนาะแล้วเราก็สิเดินทางไปน้ำตก
จะได้
ปากช่องติ
ตัวเปล่า
ลงปากซองเหรอ
เออเอื้อยวันข้อยว่าคันไปอัตตปืออะข้อยย้านเราต้องกลับไปทางสามแยกเห็นบ่
แม่น
แล้วก็ต้องขึ้นไปทางนั้นเราต้องกลับไปอีกมื้ออื่น
แม่น
<laughs> แล้วเราก็ต้องขึ้นไปเทิงอีก
เอ้าอันน้ำตกอันนั้นอยู่อัตตปือหัว
มื้ออ่ามื้ออื่นหั้นเด้เสพะหั้นเด้คันเราสิไป
โอ้ที่ถ่ายอยู่อัตตปือหัว
เออ
เราก็ไปแล้วเราก็ถ้ามืดเราก็ค้างแล้วเราก็ไปต่อแล้วก็ค้างเราก็ค้างเราก็ค้าง
พาเราไปเราอยากไปคอยก็อยากดอก
ข้อยแฮ่งอยากไปเนาะไอ้เช่น
ไปคอยไม่อยากไปไปไหนนะไป ไว้มาทั้งทีเนาะมันหมอพอดีกลับไปก็เกี่ยวเข่า
โอ้ ไป พักผ่อนก่อนเกี่ยวข้าวหน่อยเช่นข้อยก็สิเกี่ยวคือกันไก่แล้วคือกัน
เออ เออเดี๋ยวไปซอย
เอาเรื่องเลย
ไปพี่น้อง
ซอยกันไปซอยกันมา
พี่น้องและก็หลังจากที่เฮา จองห้องพักไว้เนาะพี่น้องและตอนนี้เฮาก็มา แวะตาดคูก่อนเนาะพี่น้องตาดคูงามได้พี่น้อง บ่อนนี้พี่ใหม่ก็เคยมาหลายเทื่อเลยเนาะพี่น้องแล้วก็พี่จอนนี่เคยมาครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าไอเช่นก็เลยว่ามาครั้งแรกเนาะพี่น้อง ถ่ายพี่ใหม่สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะก่อนที่มื้ออื่นเฮาสิเดินทางไปตาดตะยึกเสือเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีขนาดพี่น้องยามแลง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
พี่เคยมาที่นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วเนาะ
ครั้งที่สองแล้ว สวยเนาะ <laughs>
บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง
สวยอ่ะ ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
สบายดี สบายดีสวัสดียามเช้าพี่น้อง ต่อจากมื้อวานนี้เนาะ ที่เราไปแวะตาดคูพี่น้องไปแวะเล่นอยู่ตาดคูแล้วก็ ไปพักผ่อนเนาะแล้วก็ตื่นมา เราสิเดินทางไปตาดตะยึกเสือเนาะพี่น้อง ตาดตะยึกเสือเป็นตาดที่ปีใหม่ก็ยังบ่ทันได้เคยไปเนาะพี่จอนนี่เอื้อยวันไอเชนก็บ่ทันได้เคยไปเนาะ เทื่อนี้เป็นเทื่อทำอิฐเนาะพี่น้องที่สิไป แต่ว่าตาดตะยึกเสือก็บ่ได้ไกลจาก ตาดคูที่เราแวะมื้อวานนี้ปานใดเนาะพี่น้องประมาณ สี่ห้ากิโลนี่แหละพี่น้องความความไกลกันเนาะแต่ว่า ทางเขามันสิเป็นแบบ อ่า เป็นบ่แม่นทางลาดยางเนาะพี่น้องมันสิเป็นทางขลุกขลิกแบบนี้แหละพี่น้องแบบที่เราขี่นี่แหละเนาะ อ่ะพี่น้องครั้งแรก บรรยากาศแถวนี้แบบว่า ดีขนาดเลยพี่น้องอากาศดี เฮ้ยมีหมอกด้วย
เออ
<laughs> มีหมอกด้วย อู้งามอีหลีพี่น้องถ้าฝนตกค่ะมันสิมีหมอกเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็มีของกินนำพี่น้องมีข้าว
โอ้
ที่เราสิซื้อไปกินเนาะ อืมบรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง มีหมอกโอ้โฮ อากาศดีมาก
คิดว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์
<laughs> อากาศแบบเย็นขนาด อืมบรรยากาศดีอีหลีพี่น้องค่ะ ถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปปะ มาเดี๋ยวปีใหม่ถ่ายรูปให้พี่ พี่ดูหมอกสิ
มาหาจุดกันนี่
โอ้โฮ อุ๊ยๆๆๆๆ
นี่ไงลุยหมอกเนี่ย
ดูทางด้วย หมอกลงหลายอีหลีพี่น้องจนบ่เห็นทางข้างหน้าอากาศดีขนาดแต่ว่าทางหั้นสิบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องถ้าต้องให้พี่มาอยู่ที่นี่พี่อยู่ได้ไหม
สบาย อากาศดีมาก คือชนบทนะแต่มันก็ไม่ชนบท เบียร์เย็นเจี๊ยบเลยเบียร์เย็นกันในเมืองอีก ต้องมีรถวิบต้องมีรถเนี่ยรถลุยอ่ะนี่ไงทางเลี้ยว
ใช่ อีก สองจุดห้า กิโล
ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า
ถ่ายรูปก่อนเนาะ
ถ่ายรูปจุด
อืมพี่น้อง ตอนนี้เราก็ฮอดแล้วเนาะทางเข้าตาดตะยึกเสือเนาะพี่น้องช่วงนี้ดอกไม้กำลังบาน พี่น้องดอกไม้แคมทางแบบบรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องบรรยากาศดีอีหลีอลอแล้วก็มีหมอกมีดอกไม้บานพี่น้องอันนี้เป็นทางเข้าตาดเด้อพี่น้องเขาจะบอกว่าอีก สองจุดห้า กิโลก็ฮอดน้ำตกแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปทางไหนก็เห็นแต่หมอก สวยไหมคะ สวยไหมบรรยากาศที่เราขับรถมา
โอ้โห บรรยากาศแบบสุดยอด หมอกกับพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่พี่เห็นบ่อยแต่ว่าแบบบรรยากาศอะบรรยากาศแบบสุดยอด
อ่า ปีใหม่คิดว่ามันเป็นการชาร์จพลังงานที่แบบดีที่สุดเนาะ ถ้าแบบสมมุติว่าว่าเฮาเฮาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนะพี่น้องเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆแล้วก็หรือว่าเฮาอยู่แต่ในตัวเมืองเนาะแบบว่าคันมาเที่ยวอิหยังแบบนี้มันก็เป็นการพักผ่อนหรือว่าเป็นการชาร์จพลังงานที่แบบดีแรงอีหลีพี่น้อง ป๊า
เนาะ
แต่ว่าแถวนี้เขาเจ้าแบบ เขาเจ้าอยู่เป็นแบบคือแบบชนเผ่าเลยพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าเผ่าอิหยังได้ยินเอื้อยวันเลาถามเขาเจ้าว่าคือจั่งแบบเผ่าตะโอยตะโอยอิหยังสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าอยู่นี่ก็บรรยากาศดี อยู่นี่น่าจะเป็นอยู่แขวงจำปาสักเด้อพี่น้อง
สุดยอด
มันน่าจะอยู่แขวงจำปาสักอยู่เนาะ สถานที่ท่องเที่ยวตาดตะยึกเสือเนาะพี่น้อง ขี่เข้าไปอีก สองจุดห้า กิโล มีหม้องเช็กอินพร้อมปะดอกไม้ข้างทางก็กำลังบานพี่น้อง นี่ดอกไม้อีนี่งามอีหลีกำลังบาน ไปกันเลย ถ่ายรูปแล้วบ่
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวพี่ขึ้นในตรงนี้กัน
อ่า
ร่องน้ำ
ไปกันเลย
Let's go to the waterfall. <laughs>
ฮอดแล้วพี่น้อง ตาดตะยึกเสือ ปะ
โห
ยินดีต้อนรับสู่ตาดตะยึกเสือ ไป อ๋อ เขากำลังสิเฮ็ดป้ายทางเข้าพี่น้อง ปะ
Let's go
บรรยากาศแบบโคตรดีเนาะ
ไปดีพี่น้อง
คลิปเก่าคลิปเดิมตั้งแต่เมื่อวาน
สบายดีโอ้
โอเคจัดไป
เออรถมา
เรียวๆเลยเนาะเรียวๆเลย
โอ้
ไปกินข้าวพี่น้องมานี่
บรรยากาศดีดี
เอาเรือเอาเมียขึ้นน้ำ
พี่น้องฮอดแล้ว
โอเค
พาพี่จอนนี่มาเที่ยวตาดตะยึกเสือเนาะ น่าสิเป็นพี่จอนนี่พามาเนาะ เพราะว่าพี่จอนนี่เป็นคนขับรถเนาะพี่น้อง แต่บอกเลยเลยว่าอยู่นี่เป็นธรรมศาสตร์อีหลีพี่น้อง ยังแบบมีความเป็นธรรมศาสตร์หลายข้างๆก็มีป่ามันเนาะมีต้นไม้มีหมอกอากาศเย็นสบายพี่น้องอากาศดี เดือนนี้มันคือเดือนอะไรเหรอคะจำไม่ได้ เดือนสิบเนาะ
เดือนสิบใช่ใช่
เดือนสิบเนาะพี่น้องเดือนตุลาคมเนาะช่วงที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้เนาะเข้าไปเบิ่งถาเบิ่งกันพี่น้องว่าช่วงเดือนสิบดอกไม้สิบานอยู่บ่เนาะพี่น้อง
โอ้โหดูฝั่งนี้ดิพี่ใหม่
อ่า
สวยงามมาก
เป็นธรรมชาติเนาะ
นี่ดูฝั่งนี้ดิ
บอกเลยคำเดียวเลยพี่น้อง ตั้งแต่ปีใหม่ไปเที่ยวน้ำตกมาปีใหม่บ่เห็นทางเขาน้ำตกอยู่ไสที่แบบว่าสิงามขนาดนี้งามในที่นี้ก็คือแบบสิบรรยากาศดีขนาดนี้เนาะ
โอ้ดูดิ
บรรยากาศดีแบบมีหมอกนะพี่น้องอากาศแบบดีแฮง
ขับรถลุยหมอกเลยอ่ะ
อ่า
อ้าวเดี๋ยวถามเขาดิเขามีอะไรให้ช่วยไหม
<laughs> รถเป็นอะไรหรือเปล่า
สบายดี hello
สบาย ดี
you okay you need help
Uh, no, it's okay. Just uh, I'm flat.
Oh okay
Yeah, yeah, yeah.
okay no problem you're good
Yeah, I'm good. I'm good.
no okay
Thank you. Thank you.
enjoy
Thank you. You too.
นี่ไหมค่าเข้า
อ่ะขับขับเข้าไปเลยนะมันไม่
โอ้ตรงนี้สวยเนาะ
อ่า
ฝรั่งเขาพูดว่าอะไรพี่จอน
เขาบอกว่ารถเขายางรั่ว
โอ้เขากำลังจะปะเหรอ
อ่า
จอดไว้ตรงนี้หอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว
นี่คือต้นกาแฟ
คนละเท่าไหร่
คนลาวคนไทยเก็บคือกันเบิดลูก
โดย
สี่สิบห้าคือกันเบิด
คนละสี่สิบห้า
เออ
อ๋อ สี่สิบห้าก็ประมาณ
ค่ะคนละสี่สิบห้าพันกีบเลย
อ่า
อืม
ประมาณหกเจ็ดสิบบาทพี่น้องประมาณ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท แป๊บหนึ่งเด้อ
โอ้เขาจะบ่ค่อยมา
คนนักท่องเที่ยวเขามาหลายอยู่บ่
หลายว่าช่วงบุญ มื้อนี้เขากำลังกำลังเข้าสี่คนแสน
สี่คนเท่าไหร่
บ่คือตาดผ่าน
แปด
สี่คนแสนแปด
ตาดเฮือน
เออ <coughs>
อยู่นี่มันเป็นอยู่เมืองอิหยังแม่
จ่ายค่าเหรอ
เมืองปากซอง
โอ้ยังเป็นเมืองปากซ่องอยู่เนาะ
อือ
เมืองปากช่องแต่มันใกล้ๆตาดฟาน
โอ้
ขี่รถมาหน่อยเดียวก็ฮอด
เมืองปากซอง แขวงแขวงจำปาสัก
งามอีหลีเนาะเอื้อยวันทางเข้าแบบป๊าด
อืม
มันมางามนำหมอก
ตั้งแต่ข้อย มาน้ำตกมาข้อยบ่เคยเจอทางเข้าที่งามขนาดนี้จักเทื่อ
เดี๋ยวสิเอาโอนให้เด้อ
เออ
เออ
ก็มาด้วยกัน ไปทิ้งเพื่อน
ใช่ ทิ้งเพื่อนนะ
หรือเปล่า
เออเนาะ
เขาทำไมไม่รอ
อืม
ไปย่างลงเลยปะ
แม่นเลย
ลงทางไหน
ทางนี้
อ๋อ
ก็ครับพี่กับปีใหม่
มันมีสองทางลงทางนี้เป็นตาดคนลงทางนี้
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นตาดผึ้งตัวตาดมีดอกไม้นี่ลงทางนี้
อ๋อ โอ้อยู่หั้นตาดอิหยังเกาะ
ตาดกบ
อ๋อตาดกบ
เออ น้ำหมอกพุ ขาวพุ
อ๋อ ไปไปทางใดก่อนดีเอื้อวัน
ตามบ้านไปทางนี้ก่อน
อ๋อแล้วขึ้นมาจั่งไปทางนั้นก็ได้บ่
เออขึ้นมาจะมาลงทางนี้
น้ำมันอีกสักหน่อยนะ
แล้วแต่พี่เลย
อ๋อ
แล้วแต่นะ
อิหยัง ไปนั่งกินข้าวก่อนบ่
ไปกินข้าวก่อนจะมีแฮงเนี่ย
มันเพื่อเราสิกลับไป
บ่ไปดอกนะตาด
บ่ไปบ่
บ่ไปดอกบ่หรือว่านั่งชิลอยู่นี่บ่พี่จอนอยากไปบ่
ข้อยนี่แหละอยากไป
บ่ แล้วแต่
แล้ว เราคงไม่เวลาไปหรอกมั้ง
อืมย้านว่ามันไกล
ไปดูเวลาก่อนก็ได้
กินข้าวพี่น้อง
เวทสิบโมงแล้วเพื่อสิขับรถเมืออีก
เพื่อสิฮอดปากเซเนาะ
เพื่อสิไป เพื่อสิไปพู้นอีกแต่เพื่อสิมาปากเซอีก
ไก่จำเวลา
ตอนทำอิฐวางแผนกันพี่น้องว่าสิออกจากตาดตะยึกเสือแล้วก็สิไปตาดเซพะเนาะ สุดท้ายน่ะอาจจะบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเพราะว่า
จะถึงจะถึง
เราเราอยู่นี่มันก็สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องเพื่อสิออกจากนี่อีกเนาะเพื่อสิกลับไปตาดเซพะอีกอะ ตาดเซพะหั้นมันอยู่อยู่อยู่คนละแขวงเด้อพี่น้องอยู่คนละจังหวัดกัน สงสัยสิได้อยู่แต่ตาดตะยึกเสือนี่ล่ะพี่น้อง
เอาทิม
เน่าแล้ว ส้มเน่าแล้ว
กินได้กินบ่ได้บ่
อืม
เน่า ไข่เขา
ลองไขเบิ่งค่ะมันข้างในมันยังดี
ข้อยเป็นหยังที่ข้อยเจ็บหลังแรง
เห็นบ่
เออ นอนที่นอนอันนี้
ขับรถหลายบ่จัก
บ่นอนที่นอนอันนี้เจ็บหลังแบบเจ็บอย่างแรงเลยนี่ แบบยืดไม่ได้เลยอะ
จั่งซี้ก็สิกินบ่หวา
ไขเบิ่งซื่อๆซื้อส้มมาแต่เสียดายสองห่อสิบห้าพัน
กินได้อยู่
<laughs> กินบ่ได้ก็ถิ้ม
มันกินบ่ได้ดอก
ถิ้มซะ
กินไม่ได้ก็ไม่ไม่คุ้มไม่คุ้มกันเราเดินทางเดี๋ยวปวดท้อง
อืมเดี๋ยว
เอาไปถิ้ม มันเหม็นเป็นตาอยากฮาก
อ๋อของแบบนี้เขายังขายเนาะ
บ่เคยเหม็นจั่งซี้จักเทื่อ เอาทิชชู่มาให้แหน่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเนาะกินข้าวก่อนจั่งสิได้ลงไปตาดเนาะ
ข้าวแล้วเราก็เดินทาง อ้าว
อือ
แกะออกจากใหม่บ่เฮ้ยมันจึงดูดีเนี่ย
กินโลดไป ไผสะดวกแบบใดสิกินแบบใด
กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเนาะ
กินแบบอินดี้นะพี่จอนนะ
โอ้โหอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละสไตล์เลยอะ
กะว่าจะกินข้าวเช้าหน่อย